ในช่วงปีพุทธศักราช 2535 เนิน 491 เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างชายแดนไทย เมียนมา เหตุการณ์ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเนิน 491 คือ กรณีพิพาทชายแดนไทยระหว่างไทยเมียนมาในปีพุทธศักราช 2535 โดยกองกำลังทหารเมียนมาได้รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่บริเวณเนิน 491 เพื่อปราบปรามชนกลุ่มน้อย ซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทย เหตุการณ์นี้เกือบจะบานปลายกลายเป็นสงคราม แต่ก็สามารถคลี่คลายลงได้ด้วยการเจรจาทางการทูตและพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ซึ่งมีส่วนช่วยให้สถานการณ์สงบลงและเมียนมาย่อนถอนกำลังออกไป ปัจจุบันเนิน 491 ได้รับการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตและวีรกรรมของผู้ปกป้องอธิปไตยของชาติ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเป็นพื้นที่ชายแดน เคยเป็นสมรภูมิเก่า อาจมีการพบวัตถุระเบิดตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีการดำเนินการเก็บกู้และการทำลายเป็นระยะ